แต่ว่าช่วงนี้เราจะไปเริ่มกันที่สมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานเสด็จพระราชดำเนินมาประทับที่ประเทศไทยก่อนเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนสหราชอาณาจักรครับ
โดยเมื่อวานนี้นะคะสมเด็จพระราชาธิบดีจิ๊กมี่เคอร์เซลนำเกมวังชุกและก็สมเด็จพระราชินีเจสเซนเปมาวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานพระราชทานพระ ราชวโรกาสนะคะให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเฝ้าทูลละอองพระบาทณโรงแรมเอ็มโพเรียมสวีทสุขุมวิท 24 กรุงเทพมหานครในโอกาสที่ประทับอยู่ในประเทศไทยระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 พฤศจิกายน 2554 ค่ะก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนสหราชอาณาจักร
ในโอกาสนี้ครับรัฐบาลได้ขอพระราชทานจัดถวายพระกยาหารกลางวันแด่สมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งราชอาณาจักรภูฏานณโรงแรมแมนดารินโอเรียนเทลกรุงเทพทั้งนี้ราชอาณาจักรภูฏานและราชอาณาจักรไทยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันในทุกระดับทั้งระดับประชาชนรัฐบาลและพระสถาบันพระมหากษัตริย์อีกทั้งมีแนวทางในด้านเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกันซึ่งนายกรัฐมนตรีในนามของรัฐบาลและประชาชนชาวไทยได้ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยครับ ตอนที่ท่านจัดงานอภิเษกสมรสกันก็ถือได้ว่ายิ่งใหญ่แต่ว่าก็อยู่ในวิถีแห่งความพอเพียงซึ่งถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีซึ่งทางด้านของภูฏานเนี่ยนำเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปเป็นเรียกว่าไปเป็นต้นแบบแล้วก็ค่อนข้างที่จะประยุกต์ใช้ได้ดีทีเดียวเขาวัดความสุขประชาชนแทนการวัด
ค่ะ
GDP ประเทศเลยทีเดียว
นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ใช่ครับ
เห็นแล้วก็น่าชื่นชมค่ะ
เริ่มต้นเรื่องที่เมื่อวานเนี่ยนะคะคนไทยได้ชื่นชมพระบารมีอีกครั้งหนึ่งสำหรับสมเด็จพระราชาธิบดีจิ๊กมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกนะคะพระองค์เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาแห่งราชอาณาจักรภูฏานค่ะเมื่อวานพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีของไทยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเข้าเฝ้าที่โรงแรมเอ็มโพเรียมสวีทสุขุมวิท 24 ในโอกาสที่ประทับอยู่ในประเทศไทยช่วงวันที่ 20 ถึง 22 พฤศจิกายนนี้นะคะก่อนที่ทั้งสองพระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนสหราชอาณาจักรในโอกาสนี้รัฐบาลขอพระราชทานเลี้ยงพระกรยาหารกลางวันแด่สมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งราชอาณาจักรภูฏานที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลด้วย ก็มีการรายงานข่าวนะคะว่าระหว่างเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีจิ๊กมี่ทรงสอบถามถึงสถานการณ์น้ำท่วมในประเทศไทยด้วยค่ะพร้อมทั้งตรัสให้กำลังใจคนไทยที่กำลังประสบวิกฤตในครั้งนี้ทรงอวยพรให้เหตุการณ์ผ่านพ้นไปได้โดยเร็วขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองคนไทย นี่นะคะโอ้เมื่อวานเนี่ยคนไทยจำนวนมากเลยก็ติดตามชื่นชมพระบารมีของทั้งสองพระองค์นะคะหลังจากที่ติดตามพระองค์มาหลายปีแล้วนะคะถือว่าเป็นกษัตริย์ที่เป็นขวัญใจของคนไทยพระองค์หนึ่งเลยทีเดียวนะคะเสด็จพร้อมด้วยพระราชินีของพระองค์เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ ครับ อย่างคุณเองก็ชอบนะฮะเพราะว่าโอ้โห
ชอบมาก ขออนุญาตชื่นชมพระบารมีด้วย
ทรงสิริโฉมนะครับ
ใช่ค่ะทั้งสองพระองค์
หล่อหล่อเลยนะครับ
ค่ะ
นี่เรื่องหนึ่ง